รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง
ฟอร์ด เอเวอเรสต์ รถอเนกประสงค์ของครอบครัวตัวจริง
สุขสุดๆก็ต้องมีเงินมั้งคะ มีเงินแล้วก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยจะมีความสุขมาก
ๆ ให้แบบว่าบริการนะครับ ก็มีความสุขแล้วครับ
ก็คือมีงานทำที่ดีแล้วก็มีเงินใช้ค่ะ
การได้หาความรู้ใส่ตัวอะไรที่มันมีประโยชน์ แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนกับครอบครัวคนที่รักค่ะ
ก็อยู่กันทั้งครอบครัวแล้วล่ะถึงจะมีความสุข
ถ้าขายลอตเตอรี่มีคนมาซื้อก็มีความสุขแล้วจ้า
It's sitting in the sunshine in Bangkok, not being in the cold of Paris.
Seeing my son wake up in the morning and being able to kiss him and hug him, well, that's clearly happiness.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีพจรโลกรายสัปดาห์อาทิตย์นี้เราจะพูดถึงเรื่องความสุขครับ ความสุขของคนและความสุขของประเทศ ประเทศนี้จะมีความสุขได้เนี่ยก็จะต้องมีประชาชนที่มีความสุข ความสุขนี่วัดได้หรือเปล่า เราชินกับคำว่า จี ดี พี ผลผลิตมวลรวม วัดอย่างไร วัดโดยว่าทั้งประเทศเราเนี่ยผลิตอะไรสินค้าบริการได้เท่าไหร่รวมกันแล้วคล้ายๆกับว่าทั้งประเทศเราเนี่ยสามารถผลิตอะไรออกมาแล้วก็วัดตรงนั้นแล้วก็หารจำนวนประชากรจำนวนหัว แล้วก็บอกว่านี่ไง จี ดี พี เราปีนี้ขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าแล้วคนที่อยู่ประเทศที่ จี ดี พี ดีๆเนี่ยไม่เห็นเขามีความสุขเลยฉะนั้นก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาใช่ไหมครับว่าเราวัดกันด้วยความสุขดีกว่าอย่าไปวัดด้วยวัตถุของการผลิตเลย คุณวินารัตน์เห็นด้วยไหม
ก็เห็นด้วยในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะให้ทิ้ง จี ดี พี ไปเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้เหมือนกัน ทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทุกประเทศนะคะกำลังพัฒนาโดยใช้ จี ดี พี เป็นเป้าหมายหลัก ทุกประเทศเนี่ยจะมีการรายงานนะคะทุกปีหรือว่าทุกไตรมาสด้วยซ้ำว่า จี ดี พี ขยายตัวเท่าไหร่ เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าผลิตกันเยอะซื้อขายกันเยอะๆเม็ดเงินมันหมุนกันเยอะๆเนี่ยประเทศนั้นเจริญ ประเทศนั้นพอเจริญแล้วก็แปลว่าคนเนี่ยก็จะร่ำรวยมากยิ่งขึ้น พอร่ำรวยมากยิ่งขึ้นก็จะต้องมีความสุข ก็เอาง่ายๆเลยในกรอบเดียว แต่ว่ามาจนถึงทุกวันนี้ประเทศรวยๆอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา หรือว่าญี่ปุ่น คนก็ฆ่าตัวตายเยอะ มีภาวะหดหู่เยอะ มีภาวะทางจิตเยอะ ก็แปลว่าความร่ำรวยอาจจะไม่ได้นำมาซึ่งความสุขก็ได้นะคะ
What we've seen is since World War Two, There's been a, a growing focus on G D P, gross domestic product, and it's been used as a measure of progress. Now, G D P is a measure of how busy people are, how busy they're running around making things. It doesn't really mean progress, and it was never meant to be a measure of progress, but it's been used, it's been used as that by many governments now and policymakers.
At the moment, uh, tragically, the, the sort of fear of a slowdown in the economy keeps them blindly focused on this measure of G D P, which is a very false measure. I've seen that this model of economic growth is everywhere, widening the gap between rich and poor very dramatically. Most of the crises we face, from global warming to global terrorism, are linked to the economy.
If you develop um, wealth up to the level that you meet all your basic subsistence needs, so you have food, you have clothing, shelter, access to education and healthcare, that increases of wealth go along with a felt uh, increase of well-being. So that's pretty clear. But after that point, there's not a clear correlation between increasing wealth and increasing sense of well-being. And in fact, in a lot of really well-developed societies, like Great Britain, the U S, other parts of Europe, where they've done these studies, it clearly seems to be the case that there's a point that there's a threshold. And beyond that threshold, more money doesn't lead to more happiness. In fact, it's the reverse, that more money seems to create more trouble, more difficulty. People worry more about keeping their money or investing it well and uh, keeping up with the other people and so on. So that there's a sense in which too much is not good for happiness.
เพราะฉะนั้นพอเราได้ยินคำว่า จี เอ็น เอช Gross National Happiness ขึ้นมาจากภูฏานถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เลยกลายเป็นแนวทางใหญ่แนวทางหนึ่งนะคะ นอกเหนือจาก จี ดี พี ที่วัดมิติเฉพาะการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างเดียว
ครับ
ทางด้านของภูฏานค่ะ อดีตราชาธิบดีจิกมี่ ซิงเยวังชุกนะคะ ได้ทรงริเริ่มเอาไว้ตั้งแต่คราวเสด็จขึ้นครองราชย์ค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ในครั้งนั้นนะคะ ท่านได้มีพระราชดำรัสค่ะว่าความสุขมวลรวมของประชาชาติสำคัญกว่าผลผลิตมวลรวมประชาชาติ
At the time when um, the, the fourth king of Bhutan ascended the throne, he was very concerned about where development is going to take Bhutan. For that matter, where development is going to take the whole of the, whole of the world, you know. And uh, looking for examples and looking for inspiration, he found that everywhere it's, it's simply material development. It's simply economic Uh, development, growth and development at the cost of um, um, a dwindling, depleting um, um, environment. It, it is growth that feeds on human greed at the cost, as I said, of, hum of future generations. And so His Majesty the King wanted to be very clear about what Bhutan should uh, be aiming for. And having considered all these questions, he finally did come to the conclusion that what everybody in Bhutan wants, what every is what every human being wants, and that is happiness in life.
วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าแนวคิดอย่างนี้เนี่ยมันสามารถเอาสองอย่างนี้มาผสมผสานกันได้ไหมคือวัตถุก็ดีด้วย ความสุขก็ได้ด้วย ไม่ง่ายแต่ว่า ต้นไม้เขียวๆนี่เรารักษาได้ไหมถ้าคุณเอา จี ดี พี เยอะๆคุณต้องทำลายธรรมชาติมากเนี่ยอย่าทำลายอย่างนั้นได้ไหม ความสุขของประชาชนอย่าไปวัดกันด้วยว่าคุณมีรถกี่คันได้ไหมเพราะว่าคุณยิ่งมีรถมากคุณก็ยิ่งทำลายสิ่งแวดล้อมมาก อากาศ หรือว่า global warming สภาพโลกร้อนก็จะสูงมากยิ่งขึ้นด้วย
Our conventional measures of progress based on the economic growth statistics actually count the depletion of our natural wealth as if it were economic gain. So the more trees we cut down, the more we empty the oceans of our fish, the more the economy grows. So we count what we take out of our natural resources, but we don't count what we leave behind.
The conventional way of life, the existing way of life is just not sustainable, that it is wrong, that it is hollow, that it doesn't give you happiness, the sense of security that you need in life. And, um, and, and all the time uh, we are depleting our natural resources. Uh, people are worried about the air they breathe, the water that, that they drink, the, the vegetable uh, that may be luminous at night, the fruit lying on the kitchen table, you put off the light, they're worried in case it, it glows. So uh, people are worried.
จี ดี พี จะเป็นการรวมตัวเลขที่มีการบันทึกเอาไว้นะคะ อย่างเช่นว่าเงินเดือนของคุณ คุณเดือนนี้ได้เท่าไหร่ ปีนึงได้เท่าไหร่ ไปบวกบวกกันก็จะเป็นมวลรวมประชาชาตินะคะ อันนี้คือ จี ดี พี แต่ว่าจริงๆแล้วมีการทำงานหลายอย่างนะคะท่านผู้ชมคุณสุทธิชัยที่ไม่ได้โดนเอาไปรวมเอาไว้ใน
ครับ
จี ดี พี อย่างเช่น
อืม
แม่บ้านทำงาน
อืม
มันเป็นแรงงานถูกไหมคะแต่ว่าไม่ได้มีใครจ่ายเงินเดือนให้
ครับ อืม
ก็ไม่ได้บวกเข้าไปใน จี ดี พี แต่จริงๆแล้วถามว่าทำประโยชน์เพื่อสังคมไหมทำหรือว่าเวลาที่มีอาสาสมัครไปทำงานเพื่อสังคม ก็ไม่ได้มีการจดเอาไว้ใน จี ดี พีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำแบบนี้นอกเหนือจากว่าตัวคนทำมีความสุขแล้ว
อืม
ความสุขเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ยังทำกำไรให้กับสังคมอีกด้วย
If you hire someone to clean your house, it makes the G D P grow. The gross domestic product, the economy grows.
Clean your own house, it has no value. Marry your housekeeper and the G D P goes down. See, it's, it's absurd.
ถามผมนะผมคิดว่าควรจะบวกเอาจำนวนชั่วโมงที่คุณพ่อคุณแม่ทานข้าวกับลูกที่บ้าน ต้องบวกเข้าไปด้วยเพราะว่านั่นเป็นดัชนีความสุขที่หาไม่ได้บางคนก็ว่าอ้าวก็พาลูกไปเที่ยวฮ่องกงแล้วนี่ซื้อรถให้ลูกแล้วนี่ ซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุดให้ลูกแล้วนี่เขาต้องมีความสุข
อันนี้เลี้ยงลูกด้วยเงิน
ใช่ครับอย่างนี้ จี ดี พี อาจจะสูงเพราะว่าคุณไปซื้อข้าวซื้อของเนี่ยมันจะวัดบริการวัดอะไรออกมาประเทศนี้
ใช่
จี ดี พี สูงแต่ความสุขจะลดน้อยลงเพราะว่า บ้านนี้ครอบครัวนี้ไม่มีความอบอุ่นเลย
Divorce is good for G D P. You know, you split up two households, every two, two refrigerators, two homes, two automobiles, two of everything. That's great for consumption. G D P says divorce is a good thing. But G N H would say, no, we really need to look seriously at this and say that you can have economic growth that really costs something socially or culturally or politically or spiritually, and that we really need to rethink.
กลับมาจะไปดูครับว่าแล้วที่ภูฏานเนี่ยเขาวัดกันยังไง เขาเป็นต้นแบบของการวัดดัชนีความสุขแทนดัชนีการผลิตและการบริโภค ดูว่าประเทศเล็กๆแต่ว่าโด่งดังเรื่องความสุขเนี่ยเขาทำกันอย่างไรครับ